อ้าวทำไมพี่แบมไม่มาด้วย พี่แบมกันอะไรนะ ตอนยอนอีกแล้ว
โอ้ยแบบ
เออเป็นผู้หญิงต้องสตรองอะเนาะ
ใช่
<laughs>
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ ไม่ได้เอาออกเลย อยู่ไหน อ้าวขอโทษ ไม่รู้อ่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง ตกใจร้องไห้อยู่
หนูเป็นไงกันบ้าง
คนเดียว
หรออยู่ที่ไหนห้องหรอ
อืม
จ๋า
อยู่คนเดียวกลัวมาก
สวัสดีค่ะ
เขากินหมดไหมโอมากาเสะอะ
อะไรนะคะ
ได้กินไหม
ไม่หมดค่ะ
วิ่งยังไม่เขียวเลย
กำลังแซบเลยโดนแผ่นดินไหวกันซีน
ใช
อย่างก็ลง
่
ไม่พี่กิน
มายัง
แล้วหนูได้กินกี่คำคำเดียว
ยังพี่กินหรือยัง
กินไปคำหนึ่ง
อ่าอย่างน้อยก็ได้กินอย่างน้อยก็ได้
ใช่กินไป คำหนึ่งอย่างนั้นก็ได้
กินเดี๋ยวเดี๋ยวกินอีกวันหลังวันหลัง
ว้ายขอบคุณนะคะ
วันหลังวันหลัง
คือตอนนี้ตามหารองเท้าของใครอยู่
เอ้า
เอ้าแล้วหนูเอาของใครมา
เอา
เออแล้วหนูไปตัวของเขามาทำไม
เขาวางไว้หนูนึกถึงตัวเองตอนที่รองเท้าหายไง
เอา อ๋อ
เออ
ว้ายวันนี้รองเท้าคู่หรือเปล่า
แล้วคือ
ต้องประกาศลงใน X ไปเลย
ประกาศไปฮะ
รองเท้าหายรองเท้าใครหาย
รองรองเท้าใครคะเบอร์เท่าไหร่
รองเท้าใครคะมา
เออแจ้งไป
เออ
เอาเดี๋ยวนี้
แล้วแจ้งไปแล้ว
มารับค่ะ
แล้ว
เป็นไง
เป็น
ไม่มี
บ้าง
คนดี
ใครตอบด้วยอะไรนะคะ
ยังตกใจอยู่ไหม
เป็นไงบ้าง
โอเคหนูโอเค
หนูยังสั่นอยู่เลย
นี่โอเคแต่ว่านี่เห็นเพื่อนร้องไห้แล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ถามว่าตกใจแผ่นดินไหวไหมก็
ก็เลย
เคยเจอแล้วไง
ที่ไหน
เคยเจอที่ไหน
ญี่ปุ่น
อ๋อ
แล้วก็เสียงตามสายญี่ปุ่นคือเฮ้ย
วันนี้วันนี้วันนี้คนที่โทรมาหาหนูคนแรกคือมิจฉาชีพ
ทำเขาทำให้เราใจเย็น เหรอคะ ใจร้ายมากอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นห่วงเขาเรียกเป็นห่วง
ใจร้ายมาก
เขาเป็นห่วงหนูเกินไปอันเนี้ย
จริงเหรอโทรมาว่าเป็นห่วงทำอะไรอยู่หรอ
<laughs> หนูไม่รับ
ไม่รับ
หนูแคปหน้าจอไว้เฉยๆแล้วก็
เขาอาจจะเป็นห่วงเราจริงๆก็ได้
อ๋อ เขาไม่ได้จะมาดูดเงินยี่สิบบาทในบัญชีหนูใช่ไหม
เราอาจจะคิดมาก
ไม่แม่มาคนที่เจ็ดสิบเจ็ดยังไป
เขายังไม่ลงเหรอมีหน้า
พูดแล้ว
อะไรนะคะ
พี่แวมยังไม่ลงเหรอลูก
ลงค่ะกำลังลงตอนตอนแรกอะหนูลงออกมาก่อนออกมาหน้าห้องน้ำหนูบอกให้แบมเดินตามมาแล้วเห็นเพื่อนเดินออกมาแล้วก็คิดว่าพี่แบมลงออกมาแล้วลงมาแล้วก็เลยเดินลงมา
พัตตาตอน
แล้วโทรไปเขาบอกว่าเขา
อันนี้คือลงบันไดมาเหรอลูก
ออกจากห้อง
เดี๋ยวยืนรอพี่แบมก่อน
มามี อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ว้ายขอบคุณครับ
ใกล้ๆนี้ใช่ไหม ไม่ใช่หรอ แต่แถวเนี้ยแรง
แรงที่ห้องก็แรง
อยู่หาดใหญ่ก็ไม่เจอแล้ว หรอ
อุ้ยขอบคุณค่ะ นี่ไงยืนอยู่แบบนี้นะ
หน้าบอส
โอ้
รองเท้าใครอ่ะ
โทรศัพท์โทรศัพท์เล่นได้ยังอ่ะโทรศัพท์
เอ้า แล้วหนูไปเอาของใครมาลูก
เล่นได้แล้วค่ะเล่นได้แล้วน้องกลัวแผ่นดินไหวแหละดี
อ๋อน้องกลัวแผ่นดินไหวเปิดไม่ติด
เอาจริงๆนะหลังจากที่อันนี้แผ่นดินไหวคือหายไปเลยอ่ะเป็นชั่วโมงอ่ะจนถึงโรงแรมอ่ะถึงจะกลับมา
ไม่เดี๋ยวยังไม่
นึกว่าน้องอยากได้ใหม่
นึกว่าโทรศัพท์ไก่ไหมก็ฉันละ
ใกล้แล้วตอนแรกคิดแล้วว่าเอามาเดี๋ยวนี้เลย ไอโฟน สิบหก Pro Max
โอ้
ทุกคนสิบหก
ด้อมมีหน้าอยู่ไหนวะ
ทุกคน
สองเทราไบต์สีไทเทเนียมสีใหม่
พรุ่งนี้ไม่ต้องมีช่อดอกไม้ไม่ต้องมีอะไร
สีไทเทเนียมด้วยทุกคนสองเทราไบต์
เออ
แต่ว่าอยู่ดีน้องก็สงสัยน้องอาจจะแบบว่าอุ้ย
ติดเลยแปลว่าน้องน้องตกใจเฉย
จะโดนทิ้งแล้วน้องกลัวกกลับมา
ด้อมมีหน้าพรุ่งนี้เงินไม่ต้องนะเป็นโทรศัพท์นะ
ตื่นชีตื่น ชีตื่นแล้ว
ทุกคนโทรศัพท์มาเลย
บอกรุ่นบอกสีมาแล้วจบ
ใช่สีไทเทเนียมสองเทราไบต์สิบหก Pro Max
เออ เอเงินไม่มีความหมายตอนนี้
พรุ่งนี้จะ พรุ่งนี้ final แล้วเนาะ
เออแต่ว่าอาจารย์มี่บอกว่าถ้าพรุ่งนี้ ไม่เขา spoil กับหนูมาแล้ว
อะไรนะคะ
ถ้าได้ตำแหน่ง
อืมเขา
ตำแหน่งอะไร
มงลง
มีเขามีอะไรมาให้
ตำแหน่งอะไรคะ
ไม่รู้
มิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบห้า
โอ้โห
<laughs> ไม่ถ้าได้ถ้าได้ถ้า
อาจารย์ อาจารย์เอาสัก top สิบเอ็ดก่อนได้ไหมคะตอนนี้
อ้าวเราอาจจะได้นะ
จริง
ไม่ก็โอ้โห
อะไรโอ้มันได้อยู่แล้วมงลง
พี่แบมยังไม่ลง
ไม่ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วแต่ว่าอยากรู้ว่าได้อะไรอ่ะลองลองพูดมาหน่อย
เขาไม่บอกหนูดิเขาบอกว่าจะมีรางวัลตามไป เขาพ่อพรุ่งนี้เขาบินเช้ามา
อะไรกัน อะไรกันคะนั่นน่ะ
เขาเป็นอะไร
ฮะ
เบสถามบ้านเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
เป็นถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะ
สวย มีหน้าสวยมากลูก
สวย
ทำไมกัดฟันไม่โอเคอ่ะเพราะเขากัดฟันดูดิเขาพูด
ขยี้ใจเออ จริง
ฟันจะแตกแล้ว
เออด้านไหนดูดิ
ไม่แล้วน้ำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืองเนี่ย
ว้ายอย่าไปมองอย่าไปมองอย่าไปมอง อย่าไปมองอย่าไปมอง
ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่เลย
<laughs> มันจะไม่แปลกถ้าเราไม่พันแก้ว
ล่ะ
สวยจังใช่สวยมากตัวจริงสวยมาก
จริงทุกคนต้องมาเห็นกับเนื้อตานะพวกนี้
เนื้อตาหรือตาเนื้อ
แจ้ง ในกล้องไม่เท่าไหร่เดี๋ยวตัวจริงสวยมาก
เนื้อ เนื้อตาเลยน่ากลัวมาก
ตายแล้วเขารู้หมด
อุ้ยรถคันแรกเต็มแล้วจบ
ตาเนื้อด้วย
จบรอแบมไปก่อน
รอ
ไม่เป็นไรรอก่อนรอก่อนจริงพี่แบมงอนแล้วเนี่ยลงมา
อย่าแบมงอนนะแบบงอนน้อง เออ
อยู่หรือเปล่า
ไม่รอไม่รอ
ไม่เขางอนหรือเปล่าเขาไม่ลงมา
เขาไม่เคยรอ
อ้าวชุดสีฟ้าไปไหนแล้ววะ
มีแต่เรารอเขาใช่
แล้วทำไมเขาไม่ลงมาที
ไม่เขาตาตนยอนอยู่หรือเปล่า
เขาตอนย้อนอยู่เขาตอนย้อน
ไม่ใช่แบมรอมีหน้าอยู่ข้างบนนะ
ไม่รอคุยแล้วค่ะคุยแล้ว
อ๋อเขาคุยไลน์กันไงเขามีไลน์กันอยู่ไง
อ่ะก็มีลายกันเนาะ ไอจารังก้า
ไม่รู้
เขามีไลน์กันเขาก็คุยไลน์ปกติ
ไอจารังก้า
เออตัวแล้วดูแลตัวเอง
จับดๆกลัวตก
ตามอีกรีอบดิ
นาน
นาน
มาโทรเลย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 
ขิงไปเลยเอาโทรเลยโทรเลยเออโทรเลย
จะแล้วยัง อย่าเพิ่งไปเจอโรงแรม
ก็ไม่เจอ
เขาไม่ให้เจอเขาไม่ให้
ไม่ไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปเขาให้เจอแค่
เอาเหรอ
เดี๋ยวโดนดุเอา
ตรงนี้
แล้วเขา
เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวโดนดุ
จะให้หนูไปนั่งทำเล็บเหรอถ้างั้นอ่ะ
ทำได้แต่ว่าแฟนคลับมั้ง
แต่ว่าห้ามเจอแฟนคลับไงเจอแค่ตรงนี้ได้ไง
เจอกันนะคะพี่
ดูถึงให้พี่มาคันสองไปคันสอง
บายบายเจอกันอ่ะฮะ
เอาเขารีบ
มาแค่นี้
พี่รีบไปไหนอ่ะเขาไม่ให้นอนนะวันเนี้ย
แรงมาก
มันก็โทรหาแล้วนะคน
โทรเลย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 
โทรเลยโทรเลยไลน์เขาไม่อ่านหรอก
โทรเลยลูกโทรเลย
ใช่อ่านไลน์มันอ่านแบบช้าไง
ไลน์มันช้า
ถ้าถ้าพิมพ์มามันช้าต้องโทรเลยวิดีโอคอลเลยวิดีโอคอลเลย
โทรเลยลูก ขิงเลยลูกขิงหน่อยขิงหน่อย
คนจริงหรือเปล่า
คนไล่ขิงหน่อย
ไม่น่าจะจริงหรอกพี่ขวัญเออ
อู้จริง
ถูกชื่อหรือเปล่าลูกถูกชื่อหรือเปล่า
โทรหาบอสหรือเปล่า
เห็นอยู่เมื่อกี้ตั้งชื่อ
โทรหาใครหรือเปล่า
อุ้ยบอส
ว่าอะไรอ่ะ บอส
ตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ
เอานั่น
ฮัลโหลพี่แป้มอยู่ไหน
เอ
เออเสียงสอง
อ
โอเคโอเคอยู่กับใครนี้
หน้าข้าวหาย
เสียงสองเสียงสองมา
โอเคโอเคโอเครถบัสคันแรกไปแล้ว
อืมเสียงสอง
เออ
เจอกันค่ะบ๊ายบาย
เสียงสองมา
พี่เบลกำลังลงมา
กำลังลงมา
กำลังลงมาเลย
อ๋อกำลังลงมา
เสียง
โอ้ยขอเติมน้ำหน่อยคอแห้ง
พี่มีหน้าข้าวหาย
จบ ใครหิว
ไม่รู้เดี๋ยวรอดูก่อนว่าพี่แบมมาเอาไปยัง
ใครหิวข้าว อ๋อ อาจจะไหม หนูหนูสั่งอะไรมา
ของพี่มีหน้าเป็นกะเพราไก่ไข่ดาว
เอารองเท้าใส่ได้พอดีป่ะมันเล่น
อะไร
ผัดน้ำนะไม่ได้ใส่น้ำมัน